อุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เมื่อคุณยายเดินขึ้นบันไดเลื่อนก่อนจะสะดุดล้ม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในคลิปนี้ค่ะ คือจากคลิปวงจรปิดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณยายท่านนี้เดินมาคนเดียวด้วยอาการขากระเพลก ก่อนจะมองซ้ายมองขวาพยายามหาคนพาขึ้นไป แต่สุดท้ายแกก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปเอง ก่อนจะสะดุดล้ม ซึ่งก็มีตำรวจนายหนึ่งวิ่งเข้ามาชาร์จช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ ก่อนที่ทั้งคุณยายและคุณตำรวจจะพากันประคองมาถึงชั้นบน แต่คุณยายก็ยังล้มลงไปอีกครั้ง ก่อนที่พลเมืองดีอีกหลายคนจะรีบเข้ามาช่วยเหลือ จนคุณยายปลอดภัย เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาใครหลายคนเห็นแล้วหัวใจหล่นไปถึงตาตุ่มเลยทีเดียวค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ